ใครที่ชื่นชอบบทเพลงพระราชนิพนธ์ตั้งใจฟังข่าวนี้ให้ดีนะคะ กับงานแถลงข่าวละครเวทีเรื่องรากฟ้ากับแสงดินในรัชกาลที่ 9 ละครเวทีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มีความพิเศษทั้งการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ 30 บทเพลง อาทิเพลงสายฝนยิ้มสู้ เรียงร้อยเรื่องราวผ่านการแสดงที่สื่อให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพ และพระราชกรณียกิจในด้านการเกษตรที่สำคัญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะนำแสดงโดยศิลปินรุ่นเก่าและรุ่นใหม่อย่างวินัยพันธุรักษ์แอนนันทนาบุญหลงและสองสาวพี่น้องเนยวรัตถาและแจมชรัตถาค่ะ เขียนบทและกำกับการแสดงโดยครูหนืด นิมิตพิพิธกุลศิลปินศิลปาธรค่ะ
มันก็จะมีตัวสัญลักษณ์ของเรื่องก็คือตัวรากฟ้า รากเนี่ยได้แผ่แล้วก็ปกคลุม แล้วก็สร้างพลังสร้างเกษตรที่ยั่งยืนความสุขที่ยาวนานมาตลอดมา อยากให้ลองแบบว่าเปิดใจแล้วก็มานั่งดูละครสบายๆแล้วลองฟังว่าเพลงเหล่านี้มันไพเราะด้วยเนื้อหามันไพเราะด้วยความหมาย
ครับวันที่ 4 วันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งผมร่วมแสดงด้วยซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมร่วมเล่นละครด้วยแล้วก็ร้องเพลงในละครนี้ ถือว่าเป็นเกียรติของผมมากๆนะครับ
ได้เจอกับวินัยพันธุรักษ์เลยต้องขออัปเดตอาการป่วยที่เป็นทั้งโรคเบาหวานและโรคอาการไตวาย ตอนนี้สภาพร่างกายกลับมาแข็งแรงขึ้นมาก แฟนเพลงรุ่นใหญ่หายห่วงได้ค่ะ
ตอนนี้หมอได้หยุดแล้วครับแต่ว่าต้องรักษาเรื่องเบาหวานต้นเหตุซะก่อน แต่อย่างอื่นก็เกือบปกติแล้วผมก็ดีใจเวลานี้เราอยู่4คนนะครับ4คนอีก2คนในปกติผมอีก2คนนี่ก็ยังเจ็บป่วยอยู่แต่ว่าก็สู้ได้ ยังสามารถจะให้ความสุขกับท่านได้ด้วยเสียงเพลงนะครับซึ่งก็ขอบพระคุณแฟนเพลงที่ให้การสนับสนุนพวกเราด้วยดีเสมอมา